โรงทานแก้วมังกร
ค่ะ
จักได้ครับนี่จักได้ครับ
แถวภูเรือค่ะ
โรงทานแก้วมังกรจักผู้ใดสองคันนี้มันอันเดียวกันที่ครับ คุณนะพี่น้อง ป๊าด รถซองรถกระบะคุณเด้อ มาเด้อมาเด้อ จังหน่อยเขาเห็นรถจอดเขาก็สิมาดอกอีกคันหนึ่งพี่น้องแก้วมังกรอีกคันหนึ่ง โรงทานแก้วมังกรจากอำเภอภูเรืออุตตมะฮุงพร้อม จักหน่อยสิตั้งร้านค้าตำมะฮุง จากภูเรือพี่น้อง สองคันรถ โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวโตลงกับมายกซอยกันโอ้มาทำบุญนำกันเนาะซอยกันยกสาธุครับสาธุ โอ้สุดยอดสุดยอด ทาน แก้วมังกร กำลังจะตั้งห้างกับมะฮุงคนคล้องหลงอยู่กำลังคนคล้องหลงอยู่ คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้วพอแต่คล้องลงปั๊บคนเริ่มมาปั๊บรถพี่น้องพูดนะ วนเวียนวนเวียนแล้ว รับน้ำเลยครับรับน้ำโอ้น้ำก็น้ำอย่างดีขอให้นะพี่น้องน้ำแพ็กอย่างดี เอาน้ำเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะแก้วมังกร แก้วมังกรพร้อมพูดนะ แก้วมังกรด้วยนะคะ ป๊าด ส้มตำยังไม่ตำ แก้วมังกรไปก่อนพะนะวะ แก้วมังกร แก้วมังกรพวกช่วงพวกช่วงปาดสนุกจับเอาเลยตามสบายเลย อร่อยใช่ปะ สุดยอดสุดยอด
ซื้อถูไปฝากเพิ่นครับ
ครับผมครับผม สาธุครับสาธุสาธุครับสาธุ อ๋อแจ็คผู้เดียวพี่น้องแจ็คผู้เดียว
ครับ สวัสดีครับ
ผมรู้ครับ หก หก หกเขาเอามาหกนั่งหกกระตากระตาบักไงป้าแจ็คผู้เดียวพี่น้องแจ็คผู้เดียว แก้วมังกรหยิบเลยครับแก้วมังกรหยิบเลย ตำบักหุงกำลังจะตั้งคณะครับผม กำลังจะตำบักหุงภูเรือในบ้านอย่างเขาด้วยนะ
แกงเจียงค่ะ
แกงเกียง แกงเกียงเพื่อเลี้ยวขั้วเข้าไปทางรัฐทางเกียง
แม่ ทางไปแหกตากเลย
ทางไปให้ตากแหลนเนาะแกงเกียงครับแกงเกียง ต้มจือมีใส่ผูกแกงเกียงพี่น้อง <laughs> นาซ้อนนาไส้หรือเก่งพี่น้องใส่เลยผู้เรือ แก้วมังกรหยิบเลยครับแก้วมังกรหยิบเลยหยิบเลยครับแก้วมังกร หยิบเลยครับหยิบเลย
ฟรีบ่ยังเออ
ฟรีตามสะดวก ฟรีครับฟรี ฟรีครับแก้วมังกรหยิบฟรีครับแก้วมังกรหยิบฟรี สาธุครับสาธุ หยิบฟรีครับหยิบฟรีตามสะดวกครับตามสะดวก ตำบักหุ่งกำลังจะตั้งท่าครับผม สุดยอดจักพี่น้องแกงเกียง แกงเกียงแกงเกียง โรงทานแต่เช้าตื่นเมินตาครับวันนี้โรงทานนะ นี่นะเราจะคล้องลงปุ๊บคนก็เริ่มมาแล้วพูนะ ทยอยมาแล้ว หยิบเลยครับแก้วมังกรหยิบเลย สุดยอดสาธุครับสาธุ